ไอ้ที่เราจะไปถึงเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะสำหรับวันนี้เราก็มาอัปเดตวัดนะคะกับพี่ๆนะคะพี่อ๋อพี่รัตแล้วก็พี่ๆช่างนะคะที่กำลัง
96อันนี้ไหม
ทำงานกันอยู่นะคะและตอนนี้หนูก็อยู่ที่
97
เนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวของเขามีอยู่
ศาลาเล็กๆนะคะของพระอาจารย์
มันเสีย ตรงหล่นมา
เดี๋ยวนุกจะมาถามให้นะคะกับพี่รัตนะคะว่าเรายังสามารถบูชาตะกรุดได้อยู่ไหมคะพี่รัต
ไปเนาะเพิ่นไป
ได้ค่ะได้
เพราะว่านุกนะเพิ่งได้ไปตอนที่พี่ลงไปกรุงเทพ
เรื่องเข้าก่อนก็มา
เดี๋ยวมาฟังพี่รัตนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกฐินกองละ 1,000 นะคะเป็นไม้แย่แย่อันใหญ่เนาะใหญ่นิดนึงแล้วก็จะแถม
มันหล่นลงมาทีแสดงว่าดีดี
ดีๆ
อันนี้เครือเขาหลงนะ
มันแล้วมันเหลืองแล้วมันก็หล่นแล้วมันเหลืองแล้ว
อันนี้ไม้แย่แย่ ก็ใส่ไปด้วยกัน
เฮ้ย
ใบมันเหลืองมันก็ร่วงแล้วเนาะเปลี่ยนใบ
อันนี้ 1,000 อันนี้ 500
เออ
อันนี้กิ่งมันจะใหญ่ไงดูที่กิ่ง
อันนี้คือมี
จะได้
ไม้แหย่แย้แล้วก็มีเครือเขา
อาจารย์
เครือเขาหลงใช่มีเหมือนกันแต่ว่าอัน
หลง
มันเตื้อยเลยได้อาจารย์
นี้จะเล็ก ไม้จะเล็กจะเน้นที่ไม้ข้างใน
อืม มีสองขนาดเนาะเป็นการร่วมทำบุญนะคะ
หนูเห็นมันร่นแล้วนึงน่ะ
อันนี้คือกองกฐินด้วย500บาทนะคะจะได้ขนาดเท่านี้นะคะแต่ถ้าเป็น กองกฐิน1,000บาทนะคะก็จะได้เป็นตัวใหญ่นะคะนุกก็ได้ตัวนี้แต่ว่าคือได้ในรุ่นที่2นะคะจะไม่มีเครือเขาหลงนี่ก็คือยิ่งแบบเพิ่มพุทธคุณขึ้นไปอีกอุ้ยเพิ่งรู้
แต่ว่าแบบนี้มันหมดแล้วเนาะอันนี้ก็500เหมือนกันมีเฉพาะเครือเขาหลงแต่ว่าเครือเขาหลงหมดละ
พวกมาต่อยนี่มันหล่น
ไม่รู้ว่า FC ที่สั่งผ่านเราจะได้ครบหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือสั่งหมดแล้วเตรียมแพ็ค
ค่ะพี่ FC นะคะสามารถติดต่อ add ไลน์มาที่พี่รัฐได้แล้วก็พี่อ๋อได้ฝากไลน์หน่อยค่ะพี่
RAT 9892ค่ะ
RAT 9892นะคะ
ต้องจ้ะ
ใครที่อยากบูชาเพราะว่านุกรีบขึ้นมาตามให้เพราะว่า FC ถามกันหลายคนมาก
เอาเมื่อกี้สามอันไม่ใช่เหรอของพี่อ้อย
มีเกียวเนี่ยพึ่งฉันนับที่ละตามคิว
วันนี้พี่อ๋อกลายเป็น วันก่อนนุกมาคือพี่สายบุญนะคะเป็นคนทำหน้าที่นี้นะคะตอนที่พี่
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อไม่อยู่ใช่
อาจจะเป็นร้อยอะเอาไม่ได้เป็นร้อยอะนับไม่ได้เป็นร้อยเพราะว่าที่เหลือยังไม่ได้นับนะที่เหลือจากที่ฉันนับ97น่ะ คือออเดอร์เยอะอยู่
คือเยอะมากนะคะเฉพาะของFC พี่อ๋อพี่รัฐนี่คือแบบว่า
เป็นร้อยกล่องอ่ะ
หนูได้สามใบคุณเด้
โอ้เป็นร้อยกล่องเลยนะคะ
เอาไปร้อยหนึ่งก่อนเนาะ
เป็นร้อยนึงก่อนแล้ว
อื ม
แน่นเนี่ย ใบมันเหลืองเลย
เราคิดว่าอะไร
ไม่น่าต้อง
ทำงาน
วันนี้ต้องให้สายบุญไปเอาเลยนี่ต้องพาสายบุญไปเอาแล้วนะนี่
ก็โทรหาสายบุญนะเสร็จ
ก็สังเกตนะคะรัฐนะคะ
เพราะต้องรีบไปเอาเลยเพราะต้องรีบมาตากพรุ่งนี้จะได้ใส่นี่ครับหมดแล้วนี่
เอาเครื่องเขาลงเอาเครื่องลง
อันนี้ก็จะเป็นใบนะคะ
เอาไปเก็บเอาใหม่
เป็นใบ
เออนี่ยัง
นี่นะคะ
ไอ้ นุกไปเมื่อกี้แกไปทางไหน
นุกเพิ่งมา
ชีวลีได้
นี่นะคะต่อไปนะคะเป็น
ไปป่าช้านะพี่ไหม
หัวใจก็ชีวลีคาถาเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้
คาถามหาลาภ
พ่อพงนะคะเพื่อนได้เป็นส่วนไหนนะคะท่านพระอาจารย์
ใบ
เป็นใบนะคะโอ้ย
เป็นส่วนใบก็มีฤทธิ์เหมือนกันนะ
แม่เฮงแน่แน่
3,000เลย
แม่มาต่อยสวัสดีครับผม
ตามหลักมัน 3,000 พอได้
เฮงแน่แน่
พี่รัชนีสวัสดีครับ
แม่เก็บได้สามใบนะเมื่อกี้อ่ะ
อุ้ยถามแม่ก่อนนิดนึง
เก็บอะไรเก็บเงิน
เก็บใบ
เรามาคุยกับแม่นะคะว่า
นี่ครับคุณแม่มาต่อยสวัสดีครับผม
แม่ได้แบบได้บูชาหรือยังหรือว่าแบบ
พี่อ๋อสวัสดีครับ โอ้ได้เรื่องเลยครับพี่อ๋อครับ
พ่อได้แล้วค่ะพระอาจารย์ให้แล้ว
พ่อได้นะคะพระอาจารย์ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนุกจะสรุปให้อีกรอบนะคะ ก็คือใครที่ร่วมทำบุญนะคะ 500 บาทนะคะ ก็จะได้ตะกรุดไปนะคะ ขนาดนี้นะคะ ส่วนอันนี้คือกองกฐินนะคะ 1,000 บาทนะคะ ก็จะเพิ่มเติมเข้ามามีเครือเขาหลงใส่ให้มาด้วยนะคะ พิเศษขึ้นมาอีก
แบบนี้เลยเหรอ มันไม่ทัน มันเยอะมาก
คือตอนนี้คือมีพี่ๆนะคะ สั่งเข้ามาเยอะมากนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ เราจะให้ทุกท่านนะคะ โอนเข้ากับบัญชีวัดควนบุญนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ บัญชีวัดควนบุญเท่านั้นนะคะ จะไม่ผ่านบัญชียูทูบเบอร์หรือว่าใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเงินทุกบาทเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ที่จะช่วยนะคะเนี่ยค่ะ จากการบูรณะวัดนะคะ รวมถึงพระศรีวลีด้วยนะคะ ตรงฐานทุกอย่างเลยนะคะ ที่พี่ๆเขามาอัปเดตให้ฟัง วันนี้นุกก็มาอัปเดต คือพี่รัฐตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ คือตอบ ตอนนี้เป็นกรรมการวัดไปแล้วนะคะ
ปริยาย
ตอบแชทนี่คือรัวทั้งวันนะคะ เพราะว่านุกให้ดูผ่านกระดาษไกลๆนะคะ เนี่ยค่ะ รายชื่อแบบไกลๆนะคะ แบบเยอะมากเลยนะคะ เป็นร้อยๆออเดอร์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยทางวัดนะคะ
ใจพระศรีวลีโชคลาภ ไม่ได้ไปเนื้อว่าโชคลาภเขา
พี่อ๋อนะคะ ตอนนี้เป็นเด็กบ้านไปแล้ว นี่นะคะ ทำกับวัดนะคะ แล้วก็ทำบุญไปด้วยนะคะ
ทำบุญเพื่อไปล้างบาป ทำบาปไปเยอะ
ทำบุญเนี่ยเรื่อยๆ แต่ถ้ามันกลับมาหลายกว่าเก่าได้
บุญกับบาปมันไปลบล้างกันไม่ได้ แต่เราจะหนุนให้บุญมากกว่าบาปเท่านั้นเอง
บุญกับบาปมันอยู่น้ำเดียวเด้
คมกริบค่ะ
แต่บุญมันสิหนัก บาปแฮงเจ้าก็รับกรรมเจ้าก่อนนะ <laughs> มันจะไปตัวใดก่อนเนาะ โตมาดี
นะคะ
แต่บุญเจ้าหลายกับบาปตามบ่ทันเจ้า
ส่วนในส่วนใบนะคะ ที่นุกเคยได้ยินพระอาจารย์บอกก็คือแบบอาจจะร่วมกี่บาทก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตะกรุดก็คือจะเป็นกองกฐินนะคะ 500 บาท แล้วก็ 1,000 บาทนะคะ นี่พี่ออนค่ะ พระอาจารย์ก็จะลงนะคะ แบบลงยันต์ ลงอักขระนะคะ ให้กับทุกใบ ทุกตะกรุดนะคะ ทุกไม้นะคะ
ที่ครองมันได้ก็คือ
ไม้แหย่แย้นะคะ ทุกท่อนเนาะ ทุกท่อน
ฤาษีกับ
ทำให้ทุกชิ้นทุกอันนะคะ แล้วก็
พระเกจิ
ทำพิธีนะคะ ทำพิธี ทั้งสวด ทั้งปลุกเสกนะคะ ในแต่ละรอบ
ที่เขานำมา
ใครที่เชื่อ ใครที่ศรัทธานะคะ เชื่อมากๆนะคะ อย่างนุกกับพี่อดิศรนี่คือแบบ ได้โชคจริงๆนะ เมื่อวานนี้พี่อดิศรก็ถูกไปสี่ใบพี่
นั่นเห็นไหมโอ้
จริงๆจริงๆ
ถูกสี่ใบอีกแล้ว ถูกเลขไหน
พี่อดิศร38ค่ะพี่
โอ้โหทำไมพวกเราไม่ถูกบ้างวะ ชนะเหมือนกันเมื่อวานนี้ที่ซื้ออะไรนะ
นี่เขา
38 39แต่ไม่มีเขาบอกว่าเอา38ได้ไหมไม่เอา
อืมค่ะพี่
คนที่มีโชคไง
ใบนี่เขาคนขายให้เราเลข35เนาะตัดทัด
อันนี้นุกจะแซว FC เล่นนะคะ ก็คือเหมือนว่าสำหรับใครที่ถ้าใครที่ร่วมทำบุญแล้วไม่อยากได้ตะกรุดนะคะ ให้พวกเราก็ได้นะคะมอบให้พวกเราก็ได้ พวกเรายินดีรับนะคะกี่ชิ้นก็รับนะคะ จริงไหมพี่รัฐเออสมมติ
เพราะคุณได้โอกาสนั้นแล้วนะคุณไม่เอาเองเนาะ
ใช่พี่ๆอยากจะร่วมทำบุญเฉยๆแต่ว่าถ้าไม่อยากได้คือให้พวกเราก็ได้นะคะ เต็มใจรับ
เหมือนซื้อครีมซื้ออะไรผ่านช่องพวกเราอะเนาะ
ใช่
เราจะได้เป็นค่าคอม เป็นของศักดิ์สิทธิ์แทน
อากาศก็เย็นสบายนะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก ลมพัดก็เย็นดีนะคะ
แล้วว่าพี่ออได้ของดีไปแล้วไม่ต้องห่วง
นี่
รอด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 
รอดนะคะ รอด
อาจารย์เนี่ย
ไปถึงไม่ทุกคนช่วย
ถ้าเป็นอาจารย์บริญญาอาจารย์ให้ทนายนะจะเปลี่ยนสำนวนใหม่เอาผู้ใดก็เป็นทนายเอาไปเองเนาะ
ไปถึงก็ได้เลย
เอาให้มันเปลี่ยนได้เนาะจ้างมันอยู่แล้วย่านอยู่จ้าง
มีแต่คนช่วยใช่ไหมคะพี่อ๋อไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งใช่ไหมพี่
มันจะบ่นักเอาจ้ะ
ไม่เอาดิ
แค่ขัดขวางชื่อมันพูดมันแค่ตักเตือนมันไม่เป็นกันไล่แรงไอ้ที่ผมโง่มาหา
พี่ FC นะคะ สามารถทักไลน์
อืม
ทักไลน์พี่อ๋อพี่สายบุญหรือว่าพี่รัฐได้เลยนะคะ หรือว่าทักไลน์นุกก็ได้ เพราะว่านุกจะส่งเลขบัญชีวัด แล้วก็ส่งให้กับพี่รัฐแล้วก็พี่สายบุญนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะสะดวกแบบไหนนะคะ กับพี่ๆเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องมารวบรวมแล้วก็จัดส่งออเดอร์ให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ นี่ค่ะดูจากอันนี้คือกล่องนะคะ พี่สายบุญก็จะส่งแบบออเดอร์ให้แล้วก็ถ่ายเลขพัสดุให้พี่สามารถเช็คได้นะคะ ว่าของถึงไหนแล้วนะคะ จะถึงวันไหน ก็นุกเองก็เป็นอีกหนึ่งสะพานบุญแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ คืออยากให้วัดที่นี่นะคะ มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่สิ่งดีๆนะคะ จะได้อยู่คู่บ้านคู่เมืองนะคะ อยู่กับ
ต้นใหญ่
ชุมชนนะคะ ไปนานๆ ร่วมกันร่วมกันร่วมทำดีนะคะ ร่วมสร้างไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรายูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพี่ๆทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ